อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องตรวจเช็คดูว่า ฝั่งไหนแก๊สหมดก็คือฝั่งนี้แก๊สหมดถูกไหม
ไม่รู้
แก๊สหมดเราก็จะต้องกลับด้านจากด้านนี้ ตอนแรกมันใช้ด้านนี้ใช่ไหมกลับด้านไปใช้ด้านนี้ เพราะว่าอันนี้ยังเหลืออยู่ พอเสร็จแล้วอันดับแรก อันนี้คือแก๊สใช้งานอยู่ มันก็จะเป็น three-way สายตรง เราก็ต้องการปิดก็คือต้องเปิดให้มันเป็นทางขวาง เปิด three-way ปิด
นั้น
พอปิดเสร็จปุ๊บ เราต้องทำไงต่อ เราก็ พอปิดเสร็จ เราก็หมุนอันนี้ออก
ปิดถังแก๊ส
เอ้ยไม่ใช่ปิดถังแก๊สก่อน อันดับ2อันดับ3หมุนอันนี้ออก แล้วก็ดึงออก อันดับที่4คือ เปิดวาล์วตรงนี้ เปิดวาล์วแล้วก็หมุนข้อต่อให้แน่น พอเสร็จปุ๊บ หมุนข้อต่อให้แน่น แน่นไหมจ๊ะ
ไม่แน่น
แน่น เอาแน่นๆจ้ะ เอาแน่น
ไม่แน่นสักทีอ่ะ
ๆเฮ้ยมันไม่ใช่ละ ไหนมาเกลียวมันได้ไหมอ่ะ นี่ หมุนให้มันแน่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 น พอแน่นเสร็จปุ๊บ แน่นเสร็จปุ๊บทำไง
เปิดถังแก๊ส
เปิดถังแก๊ส เปิดตรงไหน
แน่นยัง
นั่นเหรอ
เฮ้ยแน่นหรือยัง
เปิด แน่นแล้ว มีคนกลัวว่ะ
มันรั่วไง
เปิดให้สุด เปิดให้เกือบสุด ให้ชน ให้เกือบชน เต็มที่ อันนี้ก็เปิดด้านนี้ เอ้ย เอ้ย แน่นเวอร์
โอ้ยไม่ได้
แน่นมาก
โอ้ไม่ได้
ถ้าเปิดวาล์วแก๊สได้เสร็จปุ๊บก็ค่อยเปิดทีวี แล้วก็ใช้งานได้
ไปถังหนึ่งก่อนได้ไหม